สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะฮะผมก็จะมา รีแอ็คชั่นตัวอย่างหนังใหม่เช่นเคยนะฮะมาให้ท่านผู้ชมรับชมมันพร้อมกันมาช่วยกันดูนะฮะมาช่วยกันวิเคราะห์ว่าไอตัวอย่างนี้ดีไหมน่าดูหรือเปล่านะครับกับตุ๊ดตู่กู้ชาติเป็น trailer ตัวที่2แล้วนะฮะสำหรับหนังไทยเรื่องนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าตัวอย่างแรกที่ปล่อยออกมาผมเคย รีแอ็คชั่นไปเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนังไทยที่โอเคเลยนะมีเนื้อหาอะไรที่น่าดูมากๆนะฮะภาพสวย location การถ่ายทำอะไรเงี้ยดูสวยไปหมดนะฮะตัวอย่างที่2ก็ไม่รู้ว่าจะเผยเห็นอะไรมากขึ้นหรือเปล่านะก็ต้องไปดูกันพร้อมๆกันแล้วกันก็เหมือนเดิมนะฮะก่อนจะไป รีแอ็คชั่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะฮะที่ donate True Wallet มาให้ channel ของผมรายชื่อก็ตามนี้เลยนะฮะที่ donate เข้ามาใครสนใจจะเป็นสปอนเซอร์ donate เข้ามาเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็มีรายละเอียดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับขอบคุณมากครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปดูเลยดีกว่านะครับกับตุ๊ดตู่กู้ชาติ ไป
เรื่องที่ข้าให้เจ้า
นี่ภาพยังสวยอยู่เหมือนเดิมครับมาถึง
เยี่ยงใดบ้าง
เกิดการขัดแย้งของเหล่าขุนนางแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายจึงเหมาะยิ่งนักที่จะนำทัพเข้าไปตีในเพลานี้
แม่เป็นแนวอิงประวัติศาสตร์กันเลยทีเดียว
ข้าศึกกำลังมาทางหมู่บ้านของพวกเรา
หากเป็นเยี่ยงนี้
เมื่อกี้ใช่เดี่ยวป่ะ อ้าวพี่ปูแบ็คเฮส
พวกเจ้าจักอาสาไปสอดแนมจริงหรือไม่
เรื่องสอดเรื่องแนมกูถนัดนัก
พี่หม่ำกูทำทรงผมอะไรวะเนี่ย อ๋อเป็นหน่วยสอดแนมนะฮะสำหรับพวกพระเอก
ระหว่างบ้านเมืองกับ
พวกเราตุ๊ดๆทั้งหลาย
ขอเลือกผู้ชายดีกว่า เยาเล่น
เยาเล่นหยอกเล่น
ข้าสองคนขออาสาไปด้วย
ข้าหาคนที่มีฝีมือไว้สอนพวกเจ้าแล้ว
ข้า จะฝึกวิชาให้พวกเองจนเก่งกล้า
เฮ้ยสงกรานต์ก็มา
แค่หมู่บ้านเล็กๆสามัญเท่านั้น
นี่เดียวชูพงษ์นี่มา
ข้าก็จะทำลายพวกมันได้โดยไม่ยาก
หากหมู่บ้านต้องย่อยยับลงเพียงเพราะกู กูขอตายจะดีกว่า
มึงจะตายแล้วเหรอ
จากนี้ไปพวกเองจะอยู่ยงคงกระพัน ฟันแทงไม่เข้า อีกก่อน
ไอ้เหี้ย มิดด้ามเลยสัตว์เมื่อกี้
รอข้าประเดี๋ยว ข้า จะไปนำยามาให้
<laughs> มิดด้ามเลยครับผม อ๋อนี่ยังไม่ใช่ตัวอย่างฉบับสมบูรณ์อีกเหรอเนี่ย ไม่ช้าเกินรอนะฮะวันไหนจะฉายวันไหนก็ยังไม่บอกนะฮะก็จบแล้วนะฮะสำหรับการ reaction ตุ๊ดตู่กู้ชาติ trailer ที่2นะฮะความรู้สึกหลังจากที่ดูตัวอย่างนี้ก็คล้ายๆกับตัวอย่างแรกนะหนังเนี่ยเหมือนจะเผยเนื้อเรื่องขึ้นมานิดนึงนะฮะจากตัวอย่างแรกว่ากลุ่มพวกตัวแสดงหลักเนี่ยต้องไปทำอะไรต้องไปทำภารกิจอะไรต้องไปสอดแนมตรงไหนสอดแนมข้าศึกอะไรทำนองนั้นนะฮะแล้วก็เผยฉากใหม่ๆออกมานิดๆหน่อยๆนะฮะมีแต่ฉากซ้ำๆก็มีตัวละครตัวใหม่ๆโผล่ขึ้นมาในตัวอย่างนี้นะฮะโอ้ต้องบอกว่าเป็นหนังที่น่าจะเป็นหนังฟอร์มยักษ์ของประเทศไทยเราเลยนะฮะเพราะว่านักแสดงเนี่ยมากหน้าหลายตาเหลือเกินที่แบบยัดเข้ามาแบบไม่รู้เหมือนกันว่าบทจะเกลี่ยได้ดีหรือเปล่าถ้ามองแบบไม่อคติในหนังเรื่องที่ผ่านๆมาของเขาที่เป็นกระแสแย่ๆนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นหนังที่ลงทุนน่ะดูจากสถานที่การถ่ายทำมุมกล้องหรือว่าฉากอะไรต่างๆเนี่ยดูลงทุนแบบเยอะหน่อยนะฮะตัวอย่างนี้สังเกตเลยว่ามุกอะไรต่างๆเนี่ยที่เอามาปล่อยเนี่ยมีมุกเดียวนะฮะตอนท้ายที่แทงนิดด้ามเนี่ยก็เป็นมุกเก่าแต่ก็ถือว่าฮาใช้ได้นะไม่คิดว่าจะเอามาเล่นอีกนะฮะมุกแทงๆอะไรแบบนี้แล้วก็น่าจะมีมุกตลกที่แบบเยอะเลยแหละในหนังเรื่องนี้น่าจะกักไว้ในตัวอย่างหนังเต็มบ้างนะฮะความฮาเนี่ยถ้าคิดว่าฮาไหมเนี่ยสำหรับผมนะมีนักแสดงตลกอย่างพี่หม่ำนักโกหรือว่าคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยมาร่วมหลายคนมากถ้าไม่ฮาก็น่าจะมีความฮาบ้างนะฮะเพราะว่านักแสดงตลกมืออาชีพมาร่วมด้วยแบบนี้น่าจะฮาเลยฮะแต่ก็ต้องรอดูกันแล้วกันนะฮะสำหรับผมนั้นตัวอย่างหนังเรื่องนี้จะให้คะแนนเอาไป3 เต็ม 5 กะโหลกแล้วกันนะฮะก็น่าจะเป็นหนังที่น่าดูนะถ้าไม่อคติอะไรมากมายจบแล้วนะฮะสำหรับการ reaction หนังเรื่องนี้นะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันได้ว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับตัวอย่างหนังเรื่องนี้ชอบกันไหมที่ดูกันนะฮะฮาไหมหรือว่าจะไปดูไหมอะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์บอกต่อกันได้นะฮะไว้เจอกันใหม่กับ reaction หนังเรื่องหน้าแล้วกันสวัสดีครับ